เนี่ยอันนี้เป็นขั้นการทวนนะเพราะหนูเรียนทุกอย่างมาแล้วนะแต่ว่าโอเคเข้าใจว่าหนูจำไม่ได้นะเพราะว่ามันต้องซ้ำแหละนะแล้วก็ ทีนี้ อาขยาตนะเดี๋ยวครูสรุปให้แบบย่อๆแล้วกันเนาะ อาขยาต อันเก่าก็ลืมไปหมดแล้วถูกไหม อักขรวิธีทวนว่าอักขรวิธีก็จะเป็นเรื่องของ เขาเรียกส่วนของอักขรวิธีนี้ว่าสมัญญาภิธานนะสมัญญาภิธาน ก็คือการเรียก คำให้รู้จักว่าเฮ้ยแต่ละส่วนมันคืออะไรนะเสียงที่เปล่งออกมามันคืออะไรนะโดยส่วนนี้อักขรวิธีหรือสมัญญาภิธานเนี่ยจะประกอบไปด้วย หนึ่งก็คือพวก นิสัยนิสิตพวกเนี้ยนะนิสิตนิสัยนิสิตคือพวกไปอาศัยอยู่กับเขานิสัยคือสระนะนิสัยนิเขียนเป็นแบบนี้นิสัยนิสิตยังจำได้ไหม นิสยะนิสิตะ นะ คือมันมาจาก นิ prefix นะนิ prefix บวกกับสีธาตุสีที่แปลว่านอนแล้วก็ลงตะปัจจัยอ่ะยังตะปัจจัยเนี่ยเรายังไม่เรียนเลยนะซึ่งตะปัจจัยเนี่ยปรากฏเยอะมากนะ นิสีตะก็คือสิ่งที่นอนแล้วอันนี้เป็นอดีตนิสยะก็คือนอนอยู่โอเคไหมสิ่งที่นอนก้นอยู่โอเคแล้วตัวนี้ไปแทรกเขา โอเคอันนี้ก็คือพยัญชนะโอเคตัวนี้คือพยัญชนะส่วนนิสยะนิสยะก็คือสระ นะตัวนี้สระเขาไม่มีเรื่องวรรณยุกต์เนาะ แล้วก็ทีนี้ในส่วนของพยัญชนะมันก็จะเป็น2กลุ่มได้แก่เศษพวกวัคคะ นะพยัญชนะวรรคแล้วก็พยัญชนะอวัคคะ นะ อวัคคัง นะพวกเศษวรรค นะพวกเศษวรรคก็จะได้แก่ อะไร บางคนก็จะจำยายเราเล่าว่าเสือหิวลาตากลมเสือหิวลาตากลมอังนั่นเอง นะ พวกนี้นี่คือเศษวรรค ส่วนวรรคก็คือกะขะคะคะงะจะฉะชะชะยะพวกนั้นนะ แล้วสระเขามีแค่8ตัวอะอา อีอี อืออือ ไม่ใช่อืออืออูอูเนี่ยอันนี้เป็นสระเดี่ยวหรือสุทธสระ สุทธสระ สุทธสระ แล้วก็ สระที่เป็นขั้นคุณหรือว่า เขาเรียกว่าสังยุตตสระก็จะมี A แล้วก็มี O แค่นี้เองนะก็อันนี้สังยุตตสระ คือสระประสมสังยุตตสระ นะแล้วก็พวกเสียงก้องไม่ก้องอะไรพวกนี้ก็ควรจะรู้นะพวก ครุละหุ นะสระเสียงสั้นสระเสียงยาวครุแปลว่าหนักนะละหุคือเสียงเบาก็คือสระเสียงสั้นไม่มีตัวสะกด นะพวกนี้ ต่อมา ในส่วนของสมัญญาพิธานที่หนูน่าจะยังต้องไปทวนค่อนข้างเยอะก็คือถ้าไม่ได้อะจำคำศัพท์ไปเลยโอเคไหมเรื่องของสนธิ นะสนธิกริยาปกรณ์ถ้าสระ ทำได้8ทำได้7อย่างลบแปลงลง วิการทำให้เป็นเปลี่ยนวิการคง นะยาวสั้น ยาวสั้นแต่ถ้าเป็นพยัญชนะทำอะไรได้บ้าง พยัญชนะสามารถลบ แปลง
ลงปะครับแล้วก็คง
ลง ลบแปลงลงคงซ้อนนะลบแปลงลงคงซ้อนดีมากนี่ต่างลบแปลงลงคงซ้อนส่วน
เอ๊ะ
นิคหิตสนธิ
ลบแปลงลง
นิคหิตสนธิสามารถลบ
เอ๊ะ ลบหมดเลยครับหรือว่าลบแปลงลง
ลบ แปลง
แล้วก็แค่นี้ปะ
ลง แล้วก็คงด้วยลบแปลงลงคงแค่นี้เพราะยาวสั้นมันเป็นเรื่องของสระโอเคไหมส่วนซ้อนมันเป็นเรื่องของพยัญชนะโอเคไหมอันนี้มันไม่ใช่พยัญชนะและมันไม่ใช่สระมันจึงได้แค่สี่อย่างลบแปลงลงคงแต่ต้องจำคำศัพท์ไว้ด้วยลบก็คือโลปะโอเค แปลงคือ อาเทสะ นะอาเทสะลงคืออาคม คงคือปกติโอเคไหม เนี่ยต้องรู้ คงวิการก็คือวิกาโรโอเคไหม คงยาวก็คือทีโค สั้นก็คือ รัสสะ เนี่ยซ้อนคือสังยุต สังโยค ตรงนี้ต้องไปจำศัพท์ ต่อมาเรื่องสนธิต้องไปดูพอสมควรนะคำศัพท์เอามาจำเลยว่าคำนี้มันผสมกันยังไงนะเดี๋ยวครูจะทำแบบฝึกหัดให้ต่อมา ในส่วนของนาม คำในภาษาบาลีแจกออกเป็น3แบบได้แก่พวกอะไรบ้าง พวกนามนามนะพวกนามกริยา แล้วก็ อัพยยศัพท์ อัพยยศัพท์ sorry แป๊บนึง ฮัลโหลครับ ครับครับ ครับครับ ครับครับครับ ครับ แถวเดิมแล้วครับครับโอเค ครับโอเคครับครับ โอเคอับยยศัพท์ โดยนามก็คือพวก มี3อย่างได้แก่คุณนามมีนาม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 แท้ นะเป็นนามนามก็เรียกนามนาม มีอะไรอีกคุณนามแล้วก็สรรพนาม โดย นามนามมันคือ คำที่เป็นนามอยู่แล้วคุณนามคือคำขยายคือ adjective นั่นแหละคุณนาม แล้วก็ สรรพนาม สรรพนามที่ต้องไปจำอีพวก โยยะตะพวกเนี้ยนะที่ต้องไปจำพวกยะตะ พวก รูปที่มันแปลงอัมหะทั้งหลายแหล่ถ้าจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกครูก็ยังจำไม่ค่อยได้นะโอเคทีนี้ ในส่วนนี้ ต้องระวังว่าเวลาคุณนามสิ่งที่ต้องเพิ่มมาก็คือเรื่องของเวลาที่มันแจกวิภัตติเนี่ย มันก็ต้องเป็นวิภัตติเดียวกันกับนามที่มันขยายโอเคไหม วิภัตติเดียวกันว่างการันมันต่างกันมันก็จะใช้คนละวิภัตติมันก็จะไม่เหมือนกันนะสมมุติว่า มันเป็น สมมุติคำนามเนี่ยเป็นมุนิ คำนามหลักมันเป็นมุนิ แต่คำที่ขยายดันเป็นแบบ สุนทระ สุนทระ สุนทระเนี่ยลงท้ายด้วยสระอะถูกไหมแต่มุนิลงท้ายด้วยสระอิเป็นเพศชายเหมือนกันเพศพจน์การันเพศพจน์วิภัตติเดียวกันยกเว้นการันของมันเองโอเคไหม เวลาที่บอกว่าสมมุติว่า ถ้าเป็น มุนิเนี่ยดันเป็นอะไรอ่ะ ฉันให้ของ ข้าอาหังอาหังให้ของถวายของแด่สุนดระมุนิสุนดระเราใส่แบบนี้ไปก่อนนะแล้วก็มุนิ แล้วก็เด มิ ใส่แบบนี้เดมิแปลว่า ให้โอเคไหม ถ้าให้อะไร แด่มุนิ วิภัตติที่สี่ต้องเป็นอะไรมุนิ นึกออกไหม
นึกออกค่ะนึกออก
อิอิง นาสโนมาหาสโนมิงฮิโอเค อิอิงนานาสามละแล้วก็สโน สี่ได้ทั้งสะและโนเนาะแล้วก็สมามหาสโนมิงฮิ วิภัตติที่สี่จะต้องเป็นมุนิมุนิสะ หรือไม่ก็มุนิโนโอเคไหม มุนิโน ทีนี้ พอสุนทระเนี่ย มันจะมาเป็น พอดีมันคล้ายกันเนาะมันก็ได้ไปด้วยกันละสุนทรสะก็ได้เนาะสุนทรสะ อันนี้ยังพอได้แต่พอถ้าเขาใส่มุนิโน แล้วเรามาแบบสุนทรสะอย่าไปตกใจนะโอเคไหมพอดีอะมันเป็นสุนทรสะ หรือสุนทรายะได้ไหม สุนทรายะแบบนี้ก็ได้ นะเพราะอันนี้ได้3ตัวถูกไหม สุนทรายะ หรือสุนทรทังก็ได้ โอเคไหม อันนี้ต้องไปดูแล้วก็ในส่วนของคุณนามมันก็จะมีลักษณะพิเศษก็คือมันสามารถเปรียบเทียบได้นะขั้นเปรียบขั้นปกติก็เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะแต่ถ้าขั้นกว่า เวลาเปรียบเทียบกับอะไร ให้ใช้วิภัตติที่5โอเคไหมก็คือดูจากอันนี้แล้วอันนี้ดีกว่าโอเคไหมดูจากอันนี้แล้วอันนี้ดีกว่าเช่น ถ้าบอกว่า ดูจากเด็กชายแล้วเด็กหญิง งามกว่าอย่างเงี้ยสมมุตินะ จากเด็กชายเด็กชายเรียกกุมาระนะก็แจกวิภัตติที่จากก็เป็นวิภัตติที่5ก็เป็นกุมาราก็ได้นะ หรือกุมาอะไร กุมา
ห้าใช่ไหมคะ
วิภัตติที่5อะกรันก็จะเป็น อะไร
กู
วิภัตติที่5เป็นอะไรเนี่ย
มา เดี๋ยวนะคะ
มารา
กูมา มาลามาห้าปะคะ
กุมารัมหานะกุมารัมหาหรือว่ากุมารัสมาก็ได้นะส่วนใหญ่ใช้กุมารัสมา ก็คือดูจากอันนี้ ผู้หญิงเนี่ยสวยกว่านะก็เราจะใช้คำว่าสุนดริโย นะสุนดริโย กุมารัสมากุมารีนะกุมาริกาแล้วกัน กุมาริกา สุนดริโย นะสุนดริโย อันนี้ คือขั้นกว่าคือใส่อิยะลงไปโอเคไหมหรือจะใช้คำว่าตระก็ได้สุนดระตโรอ่ะแต่ว่าเพศหญิงนี่ใช่ไหมเรากำลังบอกเพศหญิงดังนั้นมันต้องเป็นสุนดริยาขอโทษ สุนดริยา เนี่ยต้องดูแบบนี้ด้วย เยอะนะภาษาเนี่ย กุมารสมาดูจากผู้ชายดูจากเด็กชายกุมาริกาสุนดริยาผู้หญิงสวยกว่าโอเค อ่ะต่อมาสรรพนามก็จะไปดูในรายละเอียด ส่วนใหญ่ก็เขาก็จะมักจะถามอีพวก พวก กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งยังกินจิอะไรแบบเนี้ยพวกยังกินจิพวกกินกิมจิพวกนั้นน่ะ <laughs> นะต่อมา กริยามันจะมีสองกลุ่มใหญ่ๆได้แก่ที่เราเรียนเนี่ยเรียนแค่กริยาอาขยาต เห็นไหม โดยอาขยาตเนี่ยครูสรุปให้ทุกหมวดไปแล้วนะลงไปทวนดูก็ได้ซึ่งตอนนี้เราหมวดหนึ่งมันเยอะที่สุดละก็เป็นพวกลงอะเอปัจจัย นะอะเอปัจจัยหมวด2ก็เหมือนกันแต่ว่าแต่ละตัวเนี่ยมันมีวิธีการทำแตกต่างกันเนาะมันพฤติธาตุต่างกัน นะโดยส่วนใหญ่ถ้า ธาตุที่มีสระตัวเดียว มันมักจะเปลี่ยนเป็นสระอื่นๆเช่นซีก็กลายเป็นเส หรือเป็นสยะอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหม สีเป็นเสหรือสยะ หรือภูก็เป็นอะไร ภูก็เป็น ไม่เป็นเพนะเป็นภวะอย่างนี้เป็นต้นโอเคภูเป็นภวะ นะ ก็เกิดเป็นภวติอย่างนี้เป็นต้น ส่วนมันจะมีธาตุที่ประหลาดประหลาดที่เราเคยทำคือคำธาตุที่แปลว่าไปเนี่ยก็จะเป็นคัจฉะอย่างเงี้ย นะ หรือถาธาตุที่แปลว่ายืน ก็จะเป็นติฏฐะ เนาะ ที่ประหลาด ติฏฐะ แบบนี้เป็นต้น นะฮะ ต่อมาธาตุหมวด2ทำอะไร ธาตุหมวด2ให้แทรกนิคหิตอาคมแทรกนิคหิตอาคม ท้ายธาตุใช่ไหม ลงนิคหิตอาคมท้ายธาตุก็จะมีพวกอะไร พุชกลายเป็นพุนชใช่ไหมพุชเป็นพุนชแบบนี้เป็นต้น ชติ เป็นต้นธาตุหมวด3หมวด3บางตัวก็เหมือนกันกับหมวด2แตกต่างกันที่ความหมายมันจะกลายเป็นอะไร เป็นเหมือนสิ่งที่ถูกกระทำโอเคไหมเพราะมันลงยะปัจจัยแบบเนี้ยยะปัจจัยมันเป็นปัจจัยของ passive voice นะซึ่งลงยะปัจจัยก็จะเป็น diff ยะจะมีการทำอะไร มีการกลมกลืนเสียงกลายเป็นดิบบะ นี่เป็นต้น พวกนี้ นะ ส่วนธาตุหมวด4ให้ทำอะไร หมวด4
สุ
มีคำว่าสุ หมวด4หมวด4ให้ ลงนุนานะลงนุนาปัจจัย ก็อย่างเช่นสุนาตุเมพันเตสุนาตุ จงฟังเถิด ส่วนใหญ่เวลาพระจะบอก จะประกาศอะไรสักอย่างก็สุนาตุเมพันเตสังโฆอชุโปสโทปนรโทอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นแบบเวลา ลงอุโบสถ นะต่อมา ที่เรายังไม่เรียนก็พวกธาตุ5 6 7 8เนาะแต่จริงๆไม่ยากมากมายเราเรียนไปแล้วโอเค ซึ่งในส่วนนี้มันเป็นอาขยาตแล้วก็จะมีกริยาอีกชนิดหนึ่งเรียกว่ากริยากิจ นะกริยากิจ กริยากิจเนี่ย มันจะเป็นพวก participle เป็นพวกinfinitive นะ infinitive เป็นพวก gerund นะ พวกเนี้ย ซึ่งมีวิธีการใช้และรูปที่มันเปลี่ยนไปแตกต่างกันโอเค นะซึ่ง โดยปกติแล้วกริยาพวกนี้ปรากฏเยอะเหมือนกันใน คือเวลาเรียนเนี่ย เขาเรียนอรรถกถาธรรมบทเนาะ มันก็จะปรากฏ verb พวกนี้เพราะว่าเขาประมาณว่ากริยาหลักเนี่ยไม่ค่อยปรากฏ นะ เพราะเหมือนมันเป็นกริยาช่วยแล้วก็ลงท้ายด้วยโหติอะไรแบบนี้ก็คือ verb to be นะ มันขยายเป็นกริยาลักษณะกริยาขยาย นะซึ่ง ถ้า ไปได้เร็วตัวนี้น่าจะเจอเร็วขึ้นส่วนอับยยศัพท์รู้อยู่แล้วก็พวกอะไรพวกอุปสรรคนะอุปสรรค อุปสรรคคือคำ prefix เนาะ อุปสรรค นิบาตแล้วก็ ปัจจัยที่เป็นหน้าเดียวทั้งหน้าทั้ง ชีตอ่ะ นะพวกเนี้ย
ตับ
จงไปดูไปท่องหน้านั้นหน้าเดียวโอเค สุดท้ายแล้วครูจะสรุปว่า เอาคัมภีร์4 5 8แผ่น9แผ่นต่อไปนี้ <laughs> นะแล้วก็น่าจะทำข้อสอบได้ต่อมา ทีนี้ความยุ่งยากอันต่อมานะมันเป็นเรื่องของนามกิจ นามกิจคือการประกอบรูปคำนามคำอาจจะไม่ใช่คำนามอาจจะเป็นกริยาเดิมเลยนะแล้วมาสร้างเป็นคำนามขึ้น นะสร้างเป็นคำนามวิธีสร้างคำนามอย่างภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยเราก็จะมีการเติมเช่นลงไปใช่ไหมแต่บาลีก็จะมีหลากหลายเป็นการย่อศัพท์จากกริยาว่าสมมติแบบปาระคูแบบเนี้ยปาระแปลว่าฝั่งแล้วก็คูก็คือมาจากคำธาตุที่แปลว่าไปเนี่ยแล้วก็ลงอูซะงั้นอ่ะ กลายเป็นปาระคูแปลว่าผู้ข้ามไปอีกฝั่งนึงแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้น <laughs> เป็นการย่อศัพท์นะต่อมา นามกิจ แล้วก็มีตัทธิต เรื่องใหญ่ทั้งนั้นเลยนะตัทธิตแล้วก็สมาส
โอ้
นะ นามกิจ บอกไปแล้วเป็นการสร้างคำนามจากกริยาเนาะตัทธิตเป็นการย่อศัพท์ เพื่อให้มีความหมายอะไรบางอย่างเช่นเวลาสมมุติว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเขาย่อว่าเป็นตระกูลเนี่ยทั้งตระกูลอย่างครูตระกูลเจนเลื่อยก็จะเป็น the Jane เลื่อยเติม s แบบนี้เป็นต้นบาลีก็มีแล้วก็หลากหลายด้วยโอเคไหม ก็จะมีการ accent มีรูปแบบหลากหลายแล้วก็แบบเวลาที่แบบ โอ๊ยเวลาที่เราย่อๆแบบคนเนี้ยเป็นคนฉลาดเป็นคนมีความรู้นะอย่างเงี้ยเราจะย่อว่ามีความรู้อย่างเงี้ยเราจะย่อว่ายังไงอันนี้เป็นการย่อศัพท์ นะซึ่งจะมีเรื่องของปัจจัยหลากหลายนะ โอเคต่อมาสมาสมาสจะไม่เหมือนกับบาลีกับเหมือนในวิชาภาษาไทยเลยนะ มันมี หลักเกณฑ์หลากหลายนะมันสามารถสมาสโดยการใช้คำคุณศัพท์มาขยายทั้งข้างหน้าและข้างหลังได้นะแล้วก็มีคำที่เป็นคำนามทั้งคู่ก็ได้มีคำที่แบบเอาคำสองคำมาไว้แล้วมันละวิพัฒน์ไว้อย่างเงี้ยเป็นต้นคงวิพัฒน์ไว้ก็มีนะแล้วก็แบบสิ่งสองอย่างมารวมกันแล้วก็กลายเป็นความหมายหลายอย่างอย่างเงี้ยนะ เหมือนแบบเวลาเราภาษาอังกฤษแบบ อะไรอ่ะเช่น เวลากินข้าวเนาะ เวลาข้าวกับแกงเนี่ยข้าวราดแกง rice and curry rice and curry เนี่ยมัน mix กันหรือเปล่ามันรวมกันหรือเปล่าแบบเนี้ยมันก็จะดูนะเรื่องสมหาระที่ ทั้งหลายแหละซึ่งต้องจำชื่อมันโดยเฉพาะนะ อ่ะ ก็อย่าเพิ่งตระหนกตกใจนะซึ่งเราจะเร่งไปให้ถึงนะต่อมา
มันจะถึงเหรอครับ
เสร็จแล้วสุดท้ายก็คือเป็นเรื่องอ่านแปลประโยค พิเศษนะอ่านแปลประโยคหลักๆนะประโยคแบบหนึ่งที่น่าจะปรากฏก็คือบทประโยคยะตะ ประโยคยะตะคือคล้ายกับภาษาอังกฤษที่เป็นใช้คำว่า who that which who ที่เป็นแบบ relative clause โอเคไหมแต่ในอดีตเนี่ยเขาก็ไม่เขาจะเป็นบทประโยคขนานความถ้าเป็นยังไงมันก็จะเป็นอย่างนั้นอะไรแบบเนี้ยฉันใดฉันนั้นพวกเนี้ยยะตะจะเป็นฉันใดฉันนั้น โอเคไหม ยะตะ แล้วก็ประโยค อนาทรลักษณะอนาทรแล้วก็ลักษณะ นะประโยคลักษณะอนาทรประโยคอนาทรคือประโยคลักษณะแบบเนี้ยไม่ปรากฏในภาษาปัจจุบันนะเขาเรียกว่า absolute นะเป็นประโยค absolute เป็นประโยคแบบ เหมือนเอากริยากิจเนี่ยมาทำเป็นรูปเป็นวิภัตติที่ 6 แล้วมีความหมายเหมือนกับเวลาที่เราใช้ ys ในภาษาอังกฤษขณะที่ทำอันนี้อันนี้ก็ทำอยู่โอเคปะเนี่ยมันจะซ้อนกันแล้วเช่นเดียวกันลักษณะก็เป็น absolute ที่แบบเอาวิภัตติที่ 7 มาเมื่อมันเป็นอย่างนี้ เมื่อทำอันนี้แล้วก็จะเกิดอันนี้เหมือนการใช้คำว่า before after โอเคไอเนี่ยคล้าย ys อันนี้คล้าย before after เป็นต้นโอเคเก๋ <laughs> นะแล้วก็ สุดท้ายมันก็จะมีอ่านเรื่อง ซึ่งอันนี้ก็พอจะเดาได้นะอ่านเรื่อง นะให้ไปเดาศัพท์เอง นะประมาณ 10-20 ข้อว่า โอเคงั้นเท่าที่ดูตรงนี้แล้วรู้สึกว่า จะยังไง
หรือว่าเราก็มันเกินเนื้อหาเกินครึ่งหรือเปล่าคะ
ใช่เราไปเกินครึ่งละ
ก็ได้อยู่นะหนูก็นึกว่าแบบขาดอีกเยอะก็เราขาดอีกแค่หัวข้อประมาณสามอะ
นะ อืม ก็
ประมาณสามสี่หัวข้อ
หลักๆก็คือ3หัวข้อใหญ่เลยนะ โอเคสี่ กิจกริยากิจด้วย
อ๋อสี่ใช่สี่ประมาณสี่ก็มันก็ไม่ได้เยอะมากถ้าเราหนูว่าถ้าเราทันก็น่าจะทันอยู่นะ
อืม โอเคงั้นตามจังหวะประมาณนี้เนาะ19เหรอ4แล้วนะวันนี้4ก็สู้ๆ อ่านทุกวันนะฮะ ไป
เดี๋ยวต้องไปอ่านข้างนอกแล้วนะคะ
โอเคงั้ นวันนี้จะต่อที่ หมวด4เลยไหมหรือว่า
หมวดสี่หมวดสี่หรือหมวดห้าคะ
หมวด4หมวด5นะโอเค stop share
หมวดกีป่ะคะกีหรือสูแต่สูหนูยังไม่ได้แต่สูหนูยังไม่ได้ทำอ่ะเพราะว่า
โอเคก็ไปทำมาก่อนน่าจะทำพอทำได้
ได้ได้ หรือว่าเอาห้าดี
นะ
เอาห้าดี เดี๋ยวหนูขอ